แต่ส่วนหลาย เฮาบ่ค่อยได้ยินได้ฟังเนาะ มื้อนี้ อาจารย์จะเทศน์เรื่อง บ่แม่นเฮา บ่เป็นเฮา บ่แม่นตัวตนของเฮา มันเป็นเพียงแต่ธาตุตามธรรมชาติอาศัยกันแล้วเกิดขึ้น มันเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ฮู้จักอยู่บ่แม่ออก อาจารย์เว้าแล้วยังบ่ได้ ภาษาบาลีเนี่ยจะบอกว่าเนตังมะมะ เนโสหมัสสมินะเมโสอัตตา อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ภาษาธรรมะสั้นสูง นั่งธรรมดาบ่นบมือก็ได้ เมื่อแล้วจักหน่อยอาจารย์จะถาม เนาะและถ้าเข้าใจสิ่งใดก็ตอบไปตามนั้น มันต้องรู้จักแนวตอบ อาจารย์มั่นใจว่าพวกเจ้าตอบได้เพราะว่าสิ่งนี้บ่เคยได้ฟังเมื่อได้ฟังแล้วก็กล้าตอบได้คือกัน เอาเป็นหยังจังว่า บ่แม่นเฮา บ่เป็นเฮาและบ่แม่นตัวตนของเฮา คำว่าบ่แม่นเฮาบ่เป็นเฮาบ่แม่นตัวตนของเฮานี่ก็ คือขันธ์ทั้งห้า บ่แม่นของเฮา บ่เป็นเฮาและบ่แม่นตัวตนของเฮา มันเป็นเพียงแต่ธาตุตามธรรมชาติอาศัยกันแล้วเกิดขึ้น คือ อนิจจัง ทุกขังอนัตตา อยู่ไสขันธ์ห้าแม่ใหญ่บัดนี้ สิตอบบ่ได้บ่บัดนี้อยู่ไสขันธ์ห้า ขันธ์ห้าอยู่ไส ขันธ์ห้าอยู่ไส ก็จังว่านั่นแหละของให้ตอบบ่ผิดดอกตอบมาโลดบ่ผิดก็ถูกสองอันนั่นแหละ
ถามพ่อนี่นะ
ฮะ
ถามพ่อนี่นะ ตอบ
นี่แหละส่วนหลายนะ เฮาสิเฮ็ดงานเฮ็ดการหยังก็แล้วแต่เฮาติดแต่ประเพณี เมื่อติดประเพณีแล้วเฮาก็บ่เข้าถึงศาสนา แม่นบ่แม่ออก บ่เข้าถึง มันติดแต่ประเพณีหลายแต่ละอันแต่อย่างแม้แต่เตรียมเฮ็ดบุญเนี่ยคือเข้าประเพณีนี่ อาจารย์ว่ามันก็สิตกอยู่ 95% แต่ทางศาสนา ยังเหลียวบ่ได้เห็นเลย อย่างมานกับไหว้พระหับศีลก็เท่านั้นละ เท่านั้นที่เป็นศาสนา นอกจากนั้นก็ ฟังเทศน์ฟังธรรมก็ไปในกระบวนการมันบ่ได้แม่นที่ว่าเน้นหนักเรื่องคำสอนพระพุทธเจ้า เหตุให้คนบ่เกิดปัญญา ฉะนั้นขันธ์ทั้งห้านี่ แต่ส่วนหลายเฮาก็เคยเว้ากันแต่ในเทียนกับดอกไม้เนาะเอาติดมาตลอดเลย ใส่คณะใส่คณะว่าดึงกันมาแล้วบาดนะ แต่ว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นบ่เว้าเฮานั้น ขันธ์ห้าบ่แม่นเฮาขันธ์ห้าบ่เป็นเฮาและขันธ์ห้าบ่แม่นตัวตนของเฮา และบ่มีไผเป็นนายมันบ่สามารถบังคับมันได้ เห็นบ่ ขันธ์ห้ามีหยังมีรูปขันธ์ มีเวทนาขันธ์มีสัญญาขันธ์มีสังขารขันธ์ มีวิญญาณขันธ์ห้าอย่าง คำว่าขันธ์ขันธ์เอิ้นว่ากองทุกข์ รูปเป็นทุกข์ เวทนาเป็นทุกข์ สัญญาเป็นทุกข์สังขารเป็นทุกข์วิญญาณเป็นทุกข์ คำว่ารูปขันธ์ประกอบด้วยธาตุสี่ดินน้ำไฟลม เอิ้นว่าบ่เที่ยง เมื่อสิ่งใดบ่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ เมื่อสิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้น เป็นอนัตตา นี่ธรรมะสั้นเลิกเนาะบุญมีจะได้ฟังบุญบ่มีก็บ่ได้ฟังแต่สิเข้าใจอยู่บ่ล่ะ เข้าใจอยู่ดอกยังจะเข้าใจอยู่ เอายกตัวอย่างรูปขันธ์เฮาฮู้เนาะรูปขันธ์ แม่ออกนั่งอยู่ในมีบ่รูปขันธ์ มีบ่ มีบ่ มีเนาะอันนี้ตอบได้เลยเด้มี เห็นบ่ใช่ว่าตอบบ่ได้ รูปขันธ์แล้วนั่งอีเป้อยู่นี่เด้ บ่มีบ่รูปคันบ่มีก็พวกตายแล้วนะเนาะบ่มีรูป พวกย่างได้ไปได้นี่ก็มีแล้วรูปขันธ์ เวทนาขันธ์นี่มีบ่ ฮะ มีบ่เวทนาขันธ์ ยังฮู้บ่เวทนาเป็นไดคือบ่ถามแน่ บ่แม่ออก ยังฮู้บ่ เวทนาขันธ์เป็นจังไดคือบ่ถามแน่ หมู่แนวถาม เอาถ้าฟังเด้อฟังเด้อขันธ์ห้ามีอย่างแน่ หนึ่งรูปขันธ์ รูปขันธ์ประกอบด้วยธาตุสี่ดินน้ำไฟลม สองเวทนาขันธ์เวทนาขันธ์เป็นเพียงอาการของจิตคือ หนึ่งสุข สองทุกข์ สามบ่ทุกข์บ่สุขนี่เอิ้นว่าเวทนา สัญญาคือความหมายฮู้ในอดีต ไม่ใช่คิดพ้อบ่ย้อนหลังสมัยเป็นผู้สาว คิดได้ปะ หน้าตาบ่แม่นอันนี้เลยเนาะมันดีกว่านี้มันบ่ แม่นบ่บ่ได้เหี่ยวเหี่ยวในนี่ที่ คิดได้บ่ คิดได้บ่ล่ะ ได้อ่านเอิ้นนั่นแหละเอิ้นว่าสัญญาขันธ์เห็นป่ะ ขันธ์ห้านี่นี่ เอามานี่สังขารขันธ์มานี่ นี่มีบองเปรียบเทียบมีออกน้อยเท่านั้นเด้อมันสิมีคือกันบ่ระวังเด็กน้อยกับผู้เฒ่านี่ สังขารขันธ์นะเถอะเบิ่ง เอายกตัวอย่างไม่ออกนี่เคยเห็นบ่คนเจ็บคนไข้ เคยเห็นบ่ ไปเห็นมาแล้วเคยคิดบ่โอ้ยอุกใจเด้มื้อหนึ่งคือเสียฮอดเฮาเคยบ่ เคยบ่ ลางเทื่อไปเฝ้าเขาซะ โอ้ยมื้อหนึ่งเขาก็สิเฝ้าเฮาโอ้ยอุกเด้เคยบ่ เคยบ่ อ่านเอิ้นว่าสังขารขันธ์เฮาเขาเฝ้าเฮาแล้วบ่ได้ยังบ่ทันเฝ้าซ้ำยังย่างได้ไปได้อยู่หักจมเลยได้อุกเด้มันว่าได้บ่เนี่ยเห็นบ่ เอิ้นว่าปรุงแต่งมาอนาคตบ่ได้มีซ้ำนะบ่ทันฮอดเจ้าของฮอดแต่เขาบ่ฮอดเจ้าของเอิ้นว่าสังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์ก็คือไปรับรู้ในสี่ขันธ์นี้รับรู้ในรูปขันธ์รับรู้ในเวทนาขันธ์รับรู้ในสัญญาขันธ์รับรู้ในสังขารขันธ์ เห็นบ่เขาจำได้ปุ๊บคือตัววิญญาณได้ไปเกาะโอ้ยเห็นลูกเห็นหลานคิดพ่อสมัยยังสาวเด้ หน้าตาก็เต่งตึงสดใสบ่ได้เหี่ยวได้ย่นขึ้นสิอ้าวหมอวิญญาณไปเกาะ สัญญาขันธ์ไม่คิดได้ ไปเกาะในเวทนาบัดนี้โอ้ย ฮ้อนตายแท้เนาะเป็นแต่สั่งเด้ลมก็บ่มีบ่พระว่าได้บัดนี้เห็นบ่เวทนามัน เอาบัดนี้อาจารย์สิถามถึงเวทนาได้บัดนี้ แม่ใหญ่นี่เคยบ่ลางเทื่ออยู่เฮือนนั่งยิ้มอยู่เปื่อยเปื่อยบ่สนใจนำลูกนำหลานบ่สนใจมีบ่ มีอยู่บ่ล่ะ มีบ่ มีอยู่บ่ล่ะ อันนั้นเอิ้นว่าทุกข์หรือสุข เอานั่งยิ้มอยู่นี่ได้ทุกข์ ทุกข์หรือสุขนั่งยิ้มอยู่นี่นะ สุข อ่าน สุขอันนี้แหละเฮาฮู้บ่อาการโอ้นี่มีความสุขได้นี่ฮู้บ่ ฮู้บ่มีความสุขฮู้บ่ ฮู้อันนั้นแหละเอิ้นว่า สุขเวทนาเห็นบ่ขันธ์ห้าได้หั่น บัดนี้บางเทื่อมีบ่นั่งคมขมับเดี๋ยวโอ้ยอุกเด้ลูกก็บ่ว่าบ่ฟังความหลานก็บอกบ่ได้ เคยมีบ่แม่นะนั่งคมขมับกูอยากตายเด้เพิ่นว่าได้บัดนี้อยากตายซ้ำเนี่ยไหน มีบ่แม่นก็ได้ เอิ้นว่าหยังมันทุกข์หรือสุข ทุกข์ทุกเวทนา เห็นบ่เห็นได้แล้วว่าบัดนี้นั่นเลยคือขันธ์ห้าที่แท้จริง มีสุขมีทุกข์และมีบ่ทุกข์บ่สุขซื่อๆอยู่ก็มีบ่สนใจนะ นั่นเอิ้นว่าขันห้า บัดนี้ขันห้าเป็นหยัง ขันห้าก็บ่แม่นเฮาเอ้าบัดนี้บ่แม่นเฮาจะเป็นไผบัดนี้ บ่แม่นออกบ่แม่นเฮาจะเป็นไผบัดนี้ ขันห้าบ่แม่นเฮา ขันห้าบ่เป็นเฮาและขันห้าบ่แม่นตัวตนของเฮา เริ่มจะเถียงแล้วเด้อบาดนะ บ่แม่นของก็น้อยของไผมาเนี่ย <laughs> เริ่มจะเถียงแล้วบาดนี้เริ่มเลยได้เริ่มนะเริ่มนะคิดในใจเลยได้นี่ คิดเลยได้นี่ แม่นบ่คิดแล้วบ่ คิดแล้วเนาะ มาเอาหยังมาเว้าบ่แม่นเฮาบ่แม่นไผล่ะ หิวก็เฮาหิว เมื่อยก็เฮาเมื่อยเมื่อยคู่มันเหยียดก็เฮานี่บ่แม่นเฮาบ่แม่นไผละบาดนี่ เอาแม่นของเฮาหรือบ่เนี่ยกายเฮานั่งอยู่นี่เอาคักเบิ่ง บ่ต้องเกรงใจดอกแม่นหรือบ่แม่นนั่งอยู่นี่ แม่นเนาะ แม่นหรือบ่แม่น ความหมายว่าบ่แม่นเอาหยังมาพิสูจน์บาดนี่
แม่นของเฮา ของเฮามันก็บอกได้เลยเนาะ
เห็นบ่อันนี้ถือว่าเคยได้ยินมาแล้ว และบางคนคิดจะเถียงบ่แม่นของเฮาของไผ เอาเถียงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเพิ่นฮู้ เอาพิสูจน์บ่ว่าความบ่แม่นของเฮา เป็นในสมัยตะกี้ เกิดมาในท้องแม่มีบ่ผม มีบ่ ผมดำหรือขาว ดำ ไปแล้วอยู่ต่อมาเป็นไงดำหรือขาว ผมไผ เอาเลยเด้อบาดเนี่ยเอาเลยเด้อบาดเนี่ยเริ่มสิล้วนเลยเด้อบาดเนี่ยเอาละเอาละเอาละบาดเอาจะมาเถียงเจ้าของกันได้คันของเฮาบาดเอาคันของเฮาเอาพิสูจน์เบิ่งของเฮาเบิ่งบาดเนี่ย เอาผมขน้อยอ่ะ คันผมเจ้าหันคือบ่หักษาไว้อย่าให้มันขาวให้มันดำคือเก่า หักษามาได้บ่ ฮะ หักษาได้บ่ บังคับมันได้บ่ เอาเงินจ้างมันได้บ่ กูจะให้มึงเท่านั้นล้านเท่านี้ล้านให้มึงดำคือเก่ามึงอย่าขาวได้บ่ ฮะ ได้อยู่บ่ไม่ออก เป็นหยังจังบังคับมันบ่ได้ เห็นแล้วบ่บานเห็นตัวจริงแล้วบ่บานนี่เป็นได้หน้าตาสมัยเป็นสาวสำน้อยติ่งตึงเนาะเดี๋ยวนี้เป็นได เหี่ยวยาน ข้างกะว่ำบานนี่ คือบ่บังคับมันให้เป็นสาวซ้ำน้อยนี่จะแก่เอาแบบนี้แหละ ได้บ่ เป็นหยังจังบังคับบ่ได้ เป็นหยังจังบ่ได้ เอาเลยบัดนี้เป็นหยังจังบังคับมันบ่ได้ มันบ่แม่นของเฮาและมันบ่เป็นเฮาและบ่แม่นตัวตนเฮามันบังคับมันบ่ได้ อย่าแก่เด้อ อย่าเจ็บเด้อ อย่าตายเด้อ มันก็บังคับมันบ่ได้ เห็นบ่ เห็นแล้วบ่แม่นความบ่แม่นของเฮานั่น เห็นคักหรือยัง ขันธ์ห้ามันเป็นเพียงแต่ธาตุตามธรรมชาติอาศัยกันและเกิดขึ้นซื่อๆรูปขันธ์บ่ดับวิญญาณก็เกาะอยู่ได้รูปขันธ์บ่ดับเวทนาขันธ์ก็เกาะ เวทนาขันธ์ก็เกาะอยู่ได้ รูปขันธ์บ่ดับสัญญาขันธ์ก็เกาะอยู่ได้รูปขันธ์บ่ดับ สังขารขันธ์ก็เกาะอยู่ได้ รูปขันธ์บ่ดับวิญญาณขันธ์ก็เกาะอยู่ได้เมื่อรูปดับแล้วนามจะดับไปเบิดพร้อมๆกันแม่นบ่แม่ออก อ้าวคันคนตายแล้วมีบ่เวทนา อย่าใจเฮ็ดค่อยได้อย่าไปเผาไฟได้ค่อยฮ้อนมีบ่ เห็นบ่รูปมันดับเนี่ยนามก็ดับตามๆกันไป โอ้ยจะบ่คิดบ่สมัยคอยเป็นคนจะคือมาเผาคอยจังซี่แล้วมีอยู่บ่สัญญากัน แน่นเจ็บก็บ่เจ็บอึก็บ่อึ เห็นบ่รูปมันดับเนี่ยนามก็ดับไปนำอันนี้มันมีรูป มันก็ได้นั่งย่างได้ไปได้มีหิวมีอิ่มมีให้มีดีสารพัด แต่หากบังคับมันบ่ได้ มึงอย่าหายเด้อให้มึงยิ้มตลอดเด้อแต่นี่หาตายได้บ่นะ ได้บ่ล่ะไม่ไง อย่าหายเด้ออดเอาเด้อยิ้มแต่นี่หาตายไปเด้อมึงอย่าหายเด้ออดเอาเด้ออดเอาอดเอาอดเอาบอกมันได้บอก ได้จะบอกมัน ฮะ <laughs> บอกมันบ่ได้อีก เอ้าให้มึงด่าเบิดมื้อเว้นจะกินข้าวนี่ได้บ่บัดนี้ บ่ได้อีกคือเก่า เห็นบ่เฮาหลงนี่ พระพุทธเจ้าเอิ้นว่าราคะโทสะโมหะราคะคือความกำหนัดในขันธ์ห้าว่าเป็นของเฮา โทสะคือว่าขันธ์ห้าเป็นของเฮาหมู่เฮ็ดหยังก็บ่ได้ให้ยากวัดบ่ถูกใจเฮาผิดใจเฮาโอ้ยเหลือใจเห็นบ่ หลงบัดนี้ บัดนี้โมหะบัดนี้ โมหะคือหลงหลงว่าขันธ์ห้าเป็นของเฮา แม่นบ่แม่ออก หลงได้นี่โอ้ยเจ้าว่าบ่ถูกหูข้อยเจ้าคือตีข้อยเอ้ามันหลงหลงว่าขันธ์ห้าเป็นของเพิ่น เมื่อย้อนหลังเมืองล่ะสมัยสาวซ้ำน้อยกับอายุป่านนี้มันเป็นของผู้ใดกันแน่ เห็นบ่เฮาก็หลงเอิ้นว่าราคะโทสะโมหะ เอิ้นว่าไฟสามกองนี่เผาเฮาตลอดเลย ราคะคือความกำหนัด ความยึดมั่นความติดความคล้องในขันธ์ห้าว่าของเฮา โทสะ เฮามีความโกรธคิดว่าเฮาโกรธ เอ้า คันเฮายังให้หมู่เฮ็ดได้บ่ให้ตลอดทั้งมือตายมันก็บ่ฟังคือเก่า แม่นบ่แม่ออก เอ้าให้อยู่เนี่ยมันคักคันได้ด่าได้ปล่อยสบายใจด่าเบิดปีเบิดชาติปัดบ่ได้คือเก่า เห็นบ่ เนาะโอ้ยก็มาสบายใจดีใจนั่งยิ้มเปื่อยๆที่ห้องมือตายก็บ่ได้คือเก่าอีก แม่นนี่บ่ บังคับมันบ่ได้ครับไปยึดไอ้นี่เขาด่าก็เครียดเว้าใส่คอยจะมันเหลือใจเพราะว่าเอา จักดีจักบ้าเนาะจักโง่หรือจักฉลาดเห็นบ่ยึดว่าของเจ้าของจนเบิด บัดนี้โมหะคือความหลงหลงว่าขันธ์ห้าเป็นของเฮาเป็นตัวตนของเฮาหมู่เว้าหยังกับว่าอะไรให้ไปเบิดเลยบ่ถูกใจค่อยนี่เฮ็ดได้นี่ไม่ถูกเอาไปแล้วเจิดอีกนั่นก็ได้ เห็นบ่ มานั่งเบิ่งข้างๆเด้อแม่ใหญ่พิจารณาตัวนี้แหละตายมันสิบ่ตกนรกโอ้มันต้องบ่แม่นของเฮาอหลีดอก ผมในหัวเกิดมาในท้องแม่ก็รักษาบ่ได้ยาขาวเด้อเอาเงินจ้างเท่าใดมันก็บ่ยอม นี่เดียวล่ะ เห็นแล้วบอกความบ่แม่นของเฮานั่นแม่ใหญ่ มันเป็นอนิจจังอนิจจังก็คือของบ่เที่ยงผมดำๆนั่นก็ขาวเป็นสาวน้อยแล้วก็แก่นั่นมันเที่ยงหรือบ่เที่ยงบาดนี่ เห็นคักหรือบ่ความบ่เที่ยงของมัน มีไผล่ะ เป็นหนุ่มตลอดของมือตายบ่มีแล้วบังคับบ่ได้มีเงิน100 ล้านพันล้านก็จ้างมันก็บอกเอาก็อยากจะ100 ล้านก็จะเป็นหนุ่มตลอดทั้งมือตายบ่ได้ เห็นบ่นี่มันเป็นอนิจจัง อนิจจังคือบ่เที่ยงและเป็นทุกข์ ทุกข์ในขันธ์ห้าทุกข์แบบใด ทุกข์คือเกิดแล้วก็แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตายมันก็เสื่อมไปเสื่อมเห็นบ่เห็นบ่น้อยๆหั่นแนวนึงบัดนี้เอาเด่นรุ่นนี้ไปได้อายุเท่านี้นะ เสื่อมไปเสื่อมไปเอิ้นว่าทุกข์ไหนทุกข์ในขันธ์ห้าเอิ้นว่ามันเสื่อมไปเสื่อมไปนะ จากน้อยมันก็มาเป็นใหญ่จากใหญ่แล้วก็มาเป็นแก่จากแก่แล้วก็มาเป็น เจ็บจากเจ็บแล้วก็มาเป็นตายเป็นตายเนี่ยเอิ้นว่าอนัตตา เห็นบ่บ่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาคือบ่มีตัวตน เอายกตัวอย่างแม่ใหญ่นี่มีตัวตนบ่เดี๋ยวนี้มีเนาะ ชื่อหยังเจ้า ชื่อหยังล่ะ ฮะ ชื่อหยังแม่ใหญ่นี่ชื่อหยัง ฮะ เฮือง เอาบัดนี้ เดี๋ยวนี้เฮาบ่เข้าใจเฮาบ่เงียมสอนพระเจ้าคิดว่าตัวตนของเฮาเนาะ แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าขันธ์ห้าเป็นอนิจจังเป็นทุกขังและเป็นอนัตตาคือบ่มีตัวตนเอาเดี๋ยวนี้มีบ่มีแต่อีกจัก100 ปีข้างหน้าฮอดบ่ ฮอดบ่100 ปี บ่ฮอด แล้วอีกต่อไปอีกถ้าบ่ฮอดเอาจักปี <laughs> เอาจักปี เอาจักปี อ้าวเห็นบ่นี่เอาอาจารย์ให้80ปีเนาะ เอาถ้า80ปีแล้วมีบ่ตัวตนบ่มีละไปสาย ไปสาย ไปสายไปสาย แน่เห็นบ่ตัวตนบ่มีเลยเห็นบ่ สมมุติแม่ใหญ่ก่อ ใช่แหละ เราตายแล้วเอ้าตะกี้คือว่ามีตัวตนของเราเดี๋ยวนี้อยู่ไสเป็นกองขี้เถ้าล่ะเห็นบ่ตัวตนจะบ่มี เห็นบ่ อันนี้แหละให้พิจารณาเด้อเอาตัวโยมให้เข้าใจตลอดว่า อันนี้แหละ ว่าบ่แม่นเฮาบ่เป็นเฮาและบ่แม่นตัวตนของเฮาเป็นเพียงอนิจจังทุกขังอนัตตา แม่นจริงหรือบ่ แม่นเนาะ เอาฉะนั้นก็สมควรแก่เวลาเนาะ สำนี้แหละสำหรับตอนเช้า เนาะไม่ออกเนาะฉะนั้นการได้ยินได้ฟังของเฮานี่เป็นคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ศาสนาพุทธเอาแต่เรื่องจริงมาสอนเอาเรื่องธรรมชาติมาสอนและสอนเฮาพ้นจากทุกข์ก็คือบ่ให้เฮายึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้าเป็นของเฮาตัวตนของเฮามันเป็นเพียงอนิจจังทุกขังอนัตตาเมื่อเฮาเข้าใจสิ่งนี้บ่แม่นเฮาบ่เป็นเฮาบ่เป็นตัวตนของเฮาและเป็นของบ่เที่ยงบ่ยั่งยืนจีรังอย่างแน่นอนฉะนั้นเฮาจะปลดเปลื้องจากความทุกข์ได้แม่นบ่แม่น บ่แม่นเฮาเด้จะไปยึดมั่นถือมั่นนะ ยึดมั่นถือมั่นเป็นทุกข์ฉะนั้นก็สมควรแก่เวลาสำหรับเช้าวันนี้ก็ขออนุโมทนานำเด้อตนโยมผู้ดีในฟัง ให้เก็บไปไว้ใส่ใจว่าบ่แม่นเขาเฮาแน่นอน ขออนุโมทนาสาธุ